สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาพบกับล็อกกิ๊กพารวยผ่านทางช่อง YouTube เหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยค่ะ มื้อนี้ล็อกกิ๊กสิมีตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของเพิ่นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเข้าไปเต็มๆเนาะสำหรับเลขเบิ้ลเลขวิ่ง เขายังต่องวดแล้วก็ต่อเนื่องเนาะสำหรับของเจตาพารวยก่อนที่สิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางก่อนอื่นเรากิ๊กก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณเจตาพารวยเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเสมอมาเสมอตลอดเนาะบ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยแต่คลิปนี้เนาะเป็นลาวพัฒนาของเจตาพารวยแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะพ่อแม่พี่น้องหลายๆบ่ว่าสิเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่ คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามก็กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่ยังติดตามแล้วก็ดูแนวทาง ผ่านทางช่องล็อกกิ๊กช่องน้อยๆช่องนี้เนาะกราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับเลขทุกตัวเนาะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเนาะถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังหรือมีเข้ามีหลุดล็อกกิ๊กก็ต้องกราบขออภัยแทนเซียนๆว่าจะเป็นของผู้ใดเนาะค่ะต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าแต่สำหรับคลิปนี้เนาะเราจะไปต่อกันยาวๆกับของเจตาพารวยเพราะของเพิ่นปังสุดๆสำหรับตัวเลขแนวทางต่องวดต่อเนื่อง เอฟ ซี ก็คงจะเห็นกันแล้วนะคะว่าแนวทางลาวพัฒนาเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาของเจตาพารวยเข้าไปที่วิ่งรูด ตัววิ่งตัวรูดตัวเน้นตัวเจาะอาจจะรุดไปเนาะแต่ใกล้มากใกล้เคียงสำหรับตัวเลขแนวทางแต่เลขเบิ้ลเพิ่นบ่หลุดบ่ขาดเนาะเพราะว่าสายวิ่งสายรูดแล้วก็สายเบิ้ลบ่พลาดแน่นอนพอเลขออกศูนย์ห้าห้าล่างออกศูนย์ศูนย์ออกทั้งบนทั้งล่างเลขเบิ้ลเนาะค่ะของเจตาสองสองก็ไปเข้าข้างหน้าทางอุบลเนาะจับตามองได้สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของทางอุบลถ้ามีเนาะค่ะถ้ามีเผื่อเผื่อเข้ามาเผื่อเข้ามาเจอคลิปนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับแนวทางลาวพัฒนาของเจตาไปกับทางอุบลพร้อมนะคะกับขอบพระคุณหลายๆที่ ที่ผ่านเข้ามาแล้วก็เข้ามาดูคอมเมนต์ให้กันเนาะอ่ะสำหรับลาวพัฒนาต่องวดวันที่สิบวันจันทร์ที่สิบเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปเบิ่งแนวทางใหม่กันยาวๆต่อเนื่องต่องวดเลยแล้วแล้วเรากิ๊กก็สิเบิ่งพาเบิ่งย้อนหลังจักหน่อยเนาะค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเอาแนวทางใหม่ไปก่อน เบิ่งแนวทางใหม่ แล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนหนีเลื่อนผ่านเนาะค่ะ <laughs> เปิดถิ้มไว้พอเบิ่งเบิ่งแนวเบิ่งแนวทางใหม่เสร็จแล้วเปิดถิ้มไว้ก็ได้ค่ะ พอให้ได้ไปจบคลิปเนาะ คันบ่ข้ามโฆษณาให้ล็อกกิ๊กยิ่งดีเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ถือเป็นกำลังแรงใจแล้วก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจาก เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามาติดตามเขาเบิ่งตัวเลขแนวทางนี่เนาะค่ะ อ่าเลขลาวพัฒนาวิ่งรูดของเจ๊ตาพารวยเนาะ เพิ่นให้มามีแปดกับสอง สองตัวสี่หาง เน้นเจาะแค่สองหาง แล้วก็ให้มาหน่อยพร้อมเนาะสี่หาง สำหรับของเจ๊ตาพารวยมีแปดสาม แปดสอง สองสาม สองหนึ่ง ตัวเน้นตัวเจาะสองหางค่ะสำหรับสองตัว เน้นเจาะที่สองหางก็คือแปดสองกับสองหนึ่งค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นเนาะค่ะ เลขเบิ้ลแปดแปดกับสองสอง สามตัวสามหาง แปดสองสาม แปดสองหนึ่ง แล้วก็แปดแปดสองค่ะ เน้นเจาะหางเดียว มีแปดสองสามค่ะ อ่า ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่น อ่า แคปหน้าจอ คันผู้ใดมักตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของเจ๊ตาพารวยก็ขอให้ เอฟ ซี มันมาเฮงๆปังๆ ผู้ใดที่รักเดียวใจเดียวและติดตามอยู่ กับแนวทางเพิ่นเนาะ ก็ดีใจด้วยเนาะ ผู้ใดได้ผู้ใดมาน งวดต่อไปก็ให้เฮงให้มานไปกับเพิ่นแล้วกันเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนา ขอย้อนหลังให้เจ๊ตาจักหน่อยเนาะค่ะว่าของเพิ่นเข้าของเพิ่นเดินดีตลอดเนาะค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาอ่าตัวใหม่แคปหน้าจอเอาเด้อ เรากิ๊กสิพาไปเบิ่งย้อนหลังกันจักหน่อย ของเดือนต้นเดือนเนาะค่ะ ต้นเดือนวันที่สามกุมภา สามกุมภาเข้าไปที่ตัววิ่งรูดเก้าเนาะ งวดประจำวันที่สามออกแปดเก้าเจ็ด เพิ่นเด่นมาที่เก้ากับหนึ่งเนาะ สองตัวมาตัวสำหรับเก้าเจ็ดเนาะ ไปบ่ตัวนี้ตัวจอเพิ่นอาจจะหลุดไปที่ไม่ถึงแต่ว่าวิ่งรูดไม่ขาดนะคะ วิ่งรูดบ่บ่ขาด ผ่านถือว่าผ่าน งวดที่สองก็เข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูดวิ่งหนึ่งรูดหนึ่ง ให้เลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเนาะ เกือบไปแล้วเกือบได้หนึ่งศูนย์เต็มเต็ม แต่ว่าสายวิ่งสายรูดก็คงจะบ่พลาดกันอยู่แล้วเนาะค่ะสำหรับของเจตาพารวย อ่า งวดที่สามของเดือนเนาะเพิ่นก็เข้าไปที่เลขเบิ้ลเต็มเต็ม สายวิ่งสายรูดเหมือนเดิมค่ะบ่พลาดแน่นอน ย้อนหลังของเดือนที่แล้วจักหน่อยเนาะค่ะ ตั้งแต่เพิ่นแตกสามตัวมาเนาะ แตกสามตัวสิบเจ็ด สิบเจ็ด แตกสามตัวโต๊ด สี่สี่เก้า ออกเก้าสี่สี่ เข้าทั้งบนทั้งล่างสำหรับเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลสี่สี่บนเนาะ เก้าสอง ออกสองเก้าล่าง ทั้งบนทั้งล่างสำหรับวันที่สิบเจ็ดอ่ะยี่สิบหลุดไป ยี่สิบสองมกราคมเข้าไปที่ตัวจับคู่ เพราะว่าเพิ่นก็ให้น้อยหางแล้วนะคะ แค่สี่หาง หกหนึ่งเต็มๆเนาะ อาจจะบ่แม่นเน้นเจาะที่เพิ่นเจาะให้ แต่ว่าเข้าตัวจับคู่เน้น อ่า ตัวตัววิ่งกระเด็นที่หกนะคะ หก ออกหกหนึ่งเต็มๆค่ะ แบบบ่ต้องกลับสำหรับแนวทางของเจตา แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่เดินดีมาตลอดสำหรับสายวิ่งสายรูดยังบ่ขาดเนาะ วิ่งห้ารูดห้า บนออกสองศูนย์ห้า สองศูนย์ห้า ยี่ยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูด เต็มเต็มกับตัวเน้นตัวเจาะสี่สองออกสองสี่บนเนาะคะห้าสองสี่บนสามตัวก็เกือบแตกค่ะนี่สามตัวหก หกสี่สองพลาดไปแค่เลขหลักนี้เนาะ หลักร้อย หลักร้อยพลาดไปกับแตกตัวอีก อ่าสองสี่วันที่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าเจตายี่สิบเก้าของเจตาจะเข้าไปที่วิ่งรูดสำหรับรูดศูนย์รูดศูนย์เด่นสี่ศูนย์บนออกเก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ มามาเข้าอีกงวดสุดท้ายของเดือนสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด มกรารูดเจ็ดกับสี่ทั้งบนทั้งล่าง บนออกเจ็ดเจ็ด ล่างออกสี่สอง เข้ามาที่ตัวจับคู่ อาจจะว่าเป็นตัวเน้นตัวจอแต่บ่ต้องกลับเนาะสี่สองออกสี่สองล่างเจ็ดเจ็ดเลขเบิ้ลเนาะค่ะเจ็ดเจ็ดเลขเบิ้ลเต็มเต็มตรงๆสำหรับของเจตาพารวย ของเดือนเดือนมกราเนาะค่ะสิบสามงวดหลุดไปแค่หาเนาะของเจตาพารวยสิบสามงวดหลุดไปแค่หามันก็มีหลุดแน่บ่เขาแน่แต่หลุดน้อยมากห้างวดสิบสามงวดหลุดหานี่ก็ไปหลายแล้วเนาะค่ะกายครึ่งเนาะค่ะตัวตัววิ่งตัวรูดผ่านตัวจับคู่สามตัวตัวแตกอะมาแล้วทั้งบนทั้งล่างเนาะของเจตาพารวยอ่าสำหรับคลิปนี้ ให้ เอฟ ซี มันมานิ่งเฮงปังๆไปกับแนวทางลาวพัฒนาของเจตาเนาะฝากไว้อีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งช่องทางสำหรับของเจตาพารวย ที่เพิ่นให้มา เอฟ ซี ใหม่อาจจะเพิ่งมา อาจจะยังบ่ได้เห็นก็ลองๆซ้อมๆเบิ่งก่อนเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางมักกะจัด ยังบ่พร้อมกะ เล็งๆไว้ก่อนนะคะ เอาไว้ไปพิจารณากับแนวทางใหม่ของเจตาต่องวดกับวันจันทร์สำหรับคลิปนี้ เรากิก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีมีชัย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ จะได้เบิ่งคลิปกันไปยาวๆนะคะกราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ